รับผิดชอบตามกฎหมายตามมาตรา 5 ของพรบก็คือ 1 บริษัท 2 กรรมการ แล้วก็ 3 ผู้รับมอบ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นตัวแทนนายจ้างก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญา
แล้วถ้าไม่มีใครอยู่เลยอะในอันนี้ถามเผื่อ
ครับ ถ้า สมมติมีไปต่างประเทศมีไหม
อันนี้เราไม่ทราบแต่ว่าเราก็ไม่เจออีกเล็ย
ก ต้อง พนักงานสอบสวนอันนี้ก็จะเป็นสน.ลาดพร้าวใช่ไหม ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับนะครับขั้นตอน
หมายถึงว่าตอนนี้คือเป็นการยื่นตามขั้นตอน
ตามขั้นตอน
ในส่วนของกฎหมายแรงงานยังไม่มีการฟ้องแพ่งเองไม่มีการ
อย่างฮะก็คือการใช้สิทธิ์เนี่ยอันนี้ผมอธิบายน้องๆไปเลยทีเดียวแล้วให้ความรู้ประชาชนทำได้2อย่าง1ไปใช้บริการพนักงานตรวจแรงงาน นะหรือไปฟ้องศาลแรงงานโดยตรง จะทำ2อย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ให้มันเสร็จสิ้นกระบวนการถึงจะไปใช้สิทธิ์ ทางศาลแรงงาน นะครับ
แล้ว โดยไอ้นี่แล้วเราควรจะดำเนินการยังไงอะคะที่
ก็ถ้าถามผมส่วนตัวนะก็ไปยื่นพนักงานตรวจแรงงานพรุ่งนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเขากฎหมายบังคับเลยเขาต้องสอบสวนสั่งภายใน60วันจบเลย นะครับแต่ว่าคราวนี้กฎหมายเราเนี่ยมันก็แปลกนะก็ฝากพี่
เขาก็อยู่มา34ปีนะคะ มีอีกท่านหนึ่งก็อยู่ พี่ปอพี่
26 ปี 8 เดือนครับ
ซึ่งอีกกี่วันเกษียณไหม
2 ปีครับ
อีก2ปีเกษียณ พิเศษนะคะคนนี้อยู่นานที่สุดนะคะที่34ปี
อืม
35 ปี
35ปีนะคะ
อืม
ถามว่าเราทำไมเราอยู่กันที่นี่นานขนาดนี้นะคะ เพราะว่าแต่ ปลอบกันนะคะว่า เอายังไงดีเราจะไปกันยังไงดีแต่ละคนก็จะทำงานกันมา เป็นเวลานานเนื่องจาก ด้วยบริษัทเป็นบริษัทที่ มีชื่อเสียงแล้ว ตอนที่ได้รับคำพูดเรื่องเงินชดเชยที่ 16% ถามจริงๆว่าช็อก ตอนที่ประกาศปิดบริษัทเราก็ช็อก นะคะเราเสียใจกับการที่บริษัทต้องประกาศปิดตัวนะคะ แล้วหลังจากนั้นบริษัทก็ประกาศเงินชดเชยที่ได้รับคือ 16% นะคะ ทุกคนก็ มองหน้ากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทของเรา ทำไมเงินชดเชย ที่พวกเราทั้งหมด ทำ
กี่คนนะเนาะ
งานมา 37 คนนะคะที่มาในวันนี้แต่จริงๆมีทั้งหมด
เออ
79 คนนะคะวันนี้ก็มี 89 คนนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้นะคะพวกเรานะคะ อดีตพนักงานบริษัท JSL Global Media จำกัดนะคะเราก็มากันทั้งหมด
37 คน
37 คนนะคะวันนี้เราก็คือจะมาขอความช่วยเหลือจากทางทนายเดชานะคะเพื่อที่จะขอให้ เรียกร้องสิทธิในเรื่องเงินชดเชยที่เราควรได้รับตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะคะ ด้วยเหตุจากว่าตัวบริษัท JSL เท่าที่พวกเราก็ทราบข่าวกันอยู่แล้วนะคะ ที่ทางบริษัทได้ประกาศปิดตัวไปเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็
เดี๋ยวน้องหนังสือยื่นเลยถือยื่นอย่างนี้นะที่ทำมาแล้ว
ค่ะ สะเทือนใจอยู่ประมาณนึง แล้วก็ไม่อยากให้ มันต้องเกิดขึ้น กับคนอื่นๆอีก เนาะ
เอาจะเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยเดี๋ยวให้น้องเขาจัดการนะ อ่ะน้องเดินเรื่องเลย
ฮะ
ไม่เดี๋ยวน้องต้องสวัสดีอะไรเลยสวัสดีเลยแล้วแนะนำตัวน้องเป็นใคร
อ๋อ
นำมีสามเงิน
ยากจังเลย
ไม่เป็นไร
ตั้งแต่พี่พูดไง
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็มีอะไรให้พูดขึ้นมานะคะ อย่าเก็บกันไว้นะ วันนี้มันเป็นโอกาสของเราแล้วเราเนาะ ตอนนี้มันเป็นโอกาสของเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะพูดอะไรหรือมีความในใจอะไรที่อยากจะบอกไป ก็พูดออกไปนะคะ สิ่งที่เราทำตรงนี้เนี่ย เราไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย นอกจากเงินชดเชยที่เราควรได้ตามกฎหมายเท่านั้นเอง
ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยว
ฮัลโหล
คนแรกเลย
แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องแบบเวลาพูดขยับมาใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่ได้